สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูแอนอีกครั้งนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาเรียนกัน เพราะด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านเมื่อออกไปนอกบ้านอย่าลืมสวมใส่อะไรคะ แมสนะคะ ใส่แมสปิดจมูกไว้ และทุกครั้งที่ทำกิจกรรมเด็กๆจะต้องล้างมือให้สะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือด้วยน้ำสบู่นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ มานับเลขแบบจินตคณิต เด็กๆสังเกตดูที่ภาพนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้มันใหญ่เนาะ นี่ค่ะ เห็นภาพไหมคะ อันนี้เป็นภาพจำนวนเท่าไหร่คะ1อันนี้2อันนี้3อันนี้4และอันนี้5ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำอะไรกันก่อนคะในการนับเลขแบบจินตคณิตใช่แล้วค่ะเซตศูนย์ก่อนจะไปเซตศูนย์ นั่งตัวตรงทำหน้าตั้งใจ นั่งตัวตรง เริ่มนะคะเตรียม ยื่นมือออกมาปล่อยพลังสุดๆไปเลยค่ะเตรียม เซตศูนย์1 2 3อีกครั้งหนึ่งค่ะเตรียม เซตศูนย์1 2 3หลังจากนั้น เมื่อเราเซตศูนย์เราก็จะไปที่จำนวนเท่าไหร่คะ1นะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะเตรียม เซตศูนย์1 2 3 1 1อันนี้คือ1 1ก็คือจำนวนเท่าไหร่คะ1ก็คือจำนวนเท่าไหร่คะ จำนวน1เอาใหม่ค่ะ1 1 1ต่อไปจำนวนเท่าไหร่คะ2ใช่ไหม2 2เมื่อกี้1เอาใหม่1เพิ่มอีก1เป็น2ต่อไป อะไรคะ3 3ปล่อยมา3นิ้วนะคะเอาใหม่เริ่มจากทบทวนจาก1 1 1 2 2 3 3ต่อไปค่ะ เพิ่มอีกจำนวนหนึ่งก็คืออะไรคะ เพิ่มอีกจำนวนก็คืออะไรคะ4ค่ะ4 4เอาใหม่นะ1 2 3 4นี่คือ4แต่สุดท้ายคือที่จะเรียนในวันนี้ก็คือจำนวน4แล้วอะไรคะ4แล้วก็4แล้วก็5ค่ะ5 5 5ค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนไป1ถึง5การนับเลขแบบจินตคณิต1ถึง5เริ่มจาก ตัวแรกเลยนะคะ1 2 3 4 5อีกครั้งหนึ่งค่ะ1 2 3 4 5เอาดังๆกว่านี้ค่ะ1 2 3 4 5เยี่ยมมากค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะ เยี่ยมจริงๆวันนี้เอาแค่นี้ก่อนคุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้าเราก็จะได้พบในจำนวน6 ถึง 10นะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานเรื่อง เกี่ยวกับจำนวนตัวเลขถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
นิทาน ปราสาทเจ้าหญิง ณ ดินแดนที่งดงาม มีปราสาทใหญ่อยู่หนึ่งหลัง
ปราสาทอยู่หนึ่งหลัง
ในปราสาท
ม
มีพีระราชาและพระราชินีอยู่สองพระองค์
พระราชาและพระราชินีอยู่สองพระองค์สองค่ะ
มีพระราชบุตรและพระราชธิดา
รวมสามพระองค์สามค่ะ
รวมสามพระองค์
และมีห้อง
ภายในปราสาทมีห้องทั้งหมดสี่ห้องนอน
มีสี่ห้องนอนนะคะ
ส่วนห้องนอนของเจ้าหญิงนั้น
มีภาพติดอยู่ที่ผนังจำนวน5ภาพ5เท่านี้ค่ะ5
มีภาพติดผนังห้าภาพ และมีแม่บ้านทั้งหมดหกคน
6คนเพิ่มมาอีกหนึ่งเมื่อกี้5ใช่ไหมเพิ่มอีกหนึ่งเป็น
แต่ละคนมีหน้าที่เตรียมชุดให้เจ้าหญิงทั้ง7 วัน
6 นะคะ มีคนใช้7ต่อไปมีอะไรอีกนะ มีอิสราบิดมีกระต่ายเนาะ
เจ้าหญิง มีกระต่ายแปดตัว
8ตัวเท่านี้จ้ะ8พระราชาทรงเลี้ยงม้าเอาไว้กี่ตัวนะ
พระราชามีม้าเก้าตัว
9ค่ะ9แบบนี้
มีช้างอีก10เชือก
มีช้าง10เชือกนี่ค่ะ10มีอะไรอีกนะเจ้าหญิงมี
มีกวางของพระราชินีอีก11 ตัว
11 11มี1กับ1ค่ะ ต่อไป บริเวณปราสาทมีทหารเฝ้าทั้งหมด 12นายแบบนี้ค่ะ
บริเวณปราสาท มีทหารเฝ้า 12นาย มีอาวุธคู่กาย13ชิ้น
มีอาวุธคู่กาย13ชิ้น และมีอะไรคะ
มีรถม้า14คัน
มีรถม้า14คัน มีทหาร
และมีทหารม้าอีก15นาย
15นาย15นาย
วันนี้เป็นวันเกิดของเจ้าหญิงองค์เล็ก
เป็นวันเกิดของเจ้าหญิงองค์เล็กอายุครบ
อายุครบ 16 ปี
16 ปี เมื่อกี้ 15 ใช่ไหมเพิ่มอีกหนึ่งเป็น 16 นะคะ ว้าว
มีเค้กวันเกิด
มีเค้กวันเกิดทั้งหมด 17 ชิ้นเลย
17 ชิ้น
แล้วมีกล่องของขวัญทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย เยอะจัง
มีเพื่อนร่วมงานวันเกิด 18 คน
18 คน แต่มีกล่องของขวัญถึง 19 กล่อง
มีของขวัญวันเกิดทั้งหมด 19 กล่อง
เยอะเลย
และมีอาหารนานาชาติอีก
อาหาร
20 อย่าง
นานาชาติอีก 20 ค่ะ
และสุดท้ายทุกคนก็เฉลิมฉลองงานวันเกิดกันอย่างมีความสุข
ทุกคนก็อยู่กันอย่างมีความสุข กับงานฉลองวันเกิดของเจ้าหญิงองค์เล็กนะคะ วันนี้คุณครูก็ จะต้องลาเด็กๆไปก่อนแล้ว เพราะว่า หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้าคุณครูคาดว่าโรงเรียนจะได้เปิดเรียน คิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะนิดนึง อย่าลืมนะคะเด็กๆอัดคลิปมาส่งคุณครูด้วยว่าเด็กๆได้ฝึกนับเลขตามที่ครูแอนสอนไปเมื่อกี้ไหมเริ่มตั้งแต่เซตศูนย์เลยนะคะ เตรียมแบบนี้เลยนะคะ เซตศูนย์ 1 2 3 1 2 3 4 5อย่าลืมนะคะ อัดคลิปมาส่งคุณครูแอนด้วยจะรอชมนะคะ ไปจริงๆแล้ว สวัสดีค่ะ